สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ทรายพาทุกคนมาซื้อ snack นะคะ หรือของทานเล่นเข้าบ้านเราจะซื้อสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจ้ะ มะม่วงวันนี้ถูกมากเลยจ้ะลูกละยี่สิบบาททรายก็เลยซื้อไปสองลูกไม่รู้มันจะอร่อยไหมนะจ๊ะ ห้างนี้นะคะของค่อนข้างจะถูกกว่าห้างที่ทรายไปประจำ เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะกล้วยแบบแยกแล้วก็กล้วยแบบแพ็คแล้วแต่ เราจะเอาบ้านเราจะซื้อแบบแพ็คจ้ะ แล้วก็เอาลูกแบบมินินะจ๊ะมินิก็คือเล็กๆหน่อย <laughs> น้องเมลีเขาจะได้ทานพอดีพอดีนะจ๊ะ แล้วก็ลูกออกเขียวๆนิดนึงคุณสามีเขาไม่ชอบทานแบบเหลืองมากเท่าไหร่จ้ะ อันนี้จะเป็นกีวีค่ะถุงละสี่สิบบาททรายชอบทานกีวีพี่น้องจ๋า ทานเล่นๆเนาะ ถ้าให้นั่งทานนะทานครั้งเดียวก็หมดเลยจ้ะแต่ว่า คือทานทีละลูกสองลูกเอานะจ๊ะสลับกันไปหลายๆอย่างจ้ะ ส่วนใหญ่ทรายจะชอบทานผลไม้มากกว่าถ้าเป็น snack เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นส้มจ้ะถุงละหกสิบเก้าบาทถ้าโลนึงก็หนึ่งร้อยสิบสี่บาท ถุงนี้ประมาณหกร้อยกรัมจ้ะไม่ถึงโลเนาะเอายี่ห้อแบบนี้ค่ะเอาลูกแบบนี้จะได้ปอกง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องปอกเปลือกง่ายๆมันจะมีหลายพันธุ์หลาย แบบนะจ๊ะแต่ว่าเอาแบบนี้ นะคะทุกคนจ๋า จะเป็นอันนี้จะเป็นแอปเปิลจ้ะ ลูกละสิบบาทแต่ว่าห้างนี้เขาจะไม่ขายแยกลูกจะขายเป็นถุงไปเลยคือหกสิบบาทจ้ะ เอาแอปเปิลยี่ห้อนี้บางครั้งก็จะเป็นกาล่านะจ๊ะ ห้างนี้เขาจะมีของ จากต่างชาติมาลงเป็น สัปดาห์นะคะบางสัปดาห์จะมีวันนี้ทรายเห็นเส้นขนมจีนจ้ะก็เลยว่าเออซื้อไปลองทานดู มันไม่ใช่ของไทยเราเนาะค่ะถุงละห้าสิบแปดบาทตอนแรกว่าจะเอาสักสองถุงแต่ว่ากลัวมันไม่อร่อยก็เลยว่าเออถุงเดียวไปก่อนเนาะจ้ะ แต่ว่ากลับมานี่ไม่เห็นนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว <laughs> เขาจะลงเป็นแค่ สัปดาห์หนึ่งหลังจากนั้นไม่รู้ขายหมดหรือว่าเอาเก็บก็ไม่รู้เนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละแต่ว่าก็เอาไปถุงเดียวนี่ snack ของพวกเราเนาะจ้ะแพนเค้กแล้วก็ โยเกิร์ตแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก milk slice คือนมแผ่นของน้องเมลีจ้ะแล้วก็เป็นโยเกิร์ตเมลี ของไทยเราก็มีนะพี่น้องอันนี้แกงแดงกล่องละเจ็ดสิบบาท พอได้ทานอยู่ค่ะถ้าเราทานแบบ แบบผ้าเป็นแบบนี้เป็นของฝรั่งเนาะทรายไม่ค่อยซื้อจ้ะหมายถึงฝรั่งซื้อแบบสำเร็จรูปแต่ทรายชอบทำทานเองเนาะจ้ะ นี่แหละ อันนี้จะเป็นของเกาหลีจ้ะ เป็นพวกเนื้ออะไรก็ไม่รู้เนาะค่ะ สไตล์เกาหลี มันจะมีหลายๆอย่างให้เราดูพี่น้องจ้ะ วันนี้ snack เราคืออาหารว่าง ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเนาะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทจ้ะ snack เนาะ นี่แหละ ต้นผลไม้ทรายจ้ะ <laughs> ต้นผลไม้หมดแล้วเห็นไหมหนึ่งอาทิตย์ก็จะว่างเปล่าแบบนี้ค่ะพี่น้องเหลือกล้วยหนึ่งลูกเนาะแต่ก็จะพาทุกคนเก็บของดูว่าได้อะไรบ้างเนาะตามที่เห็นได้ส้มได้ กล้วย แล้วก็ แพนเค้กเมลี มะม่วงสองลูกนะคะ พี่น้องจ้า แล้วก็โยเกิร์ตที่เป็นกล่องนะเป็นของพ่อไหมค่ะ ทรายจะซื้อสัปดาห์ละหกกล่อง บางสัปดาห์ก็ทานไม่หมดบางสัปดาห์ก็ทานหมดเพราะว่าถ้ามีของหวานนางก็จะไม่ทานโยเกิร์ตนะนะจ๊ะเขาจะทานวันละหนึ่งกล่องนะคะ ของสามีอันนั้นก็จะเป็นเส้นของทรายได้มาเพิ่มหรอกนี่โยเกิร์ตแบบแบบดูดของเมลีที่เป็นอยู่ในกล่องกระดาษนะนะจ๊ะแกะออกมามันก็จะเป็นเป็นแท่งแล้วก็ดูดกินนะนะจ๊ะของเด็กน้อยอันนั้นเป็นนมแผ่นเมลีนะคะทุกคน แล้วก็มี แอปเปิลจ้ะ ได้ผักมาเพิ่มจ้ะมันจะส่วนใหญ่เนาะถ้าเห็นอะไร ก็จะเอามาเพิ่มนิดๆหน่อยๆจ้ะหมายถึงแต่หลักๆเลยก็คือ snack เนาะจ้ะ snack ก็คืออาหารขนมทานเล่นของทานเล่นนะนะจ้ะ ทรายเลยจะพาทุกคนมาดูว่าใส่ เห่อที่ใส่ผลไม้ <laughs> จัดดูด้วยพี่น้องไม่ได้จัดหรอกวางวางไปเหรอจ้ะอันไหนซื้อมาก่อนก็วางลงข้างใต้อันไหนมาใหม่เราก็วางข้างบนเรารู้อยู่แล้วจ้ะว่าอันไหน ใหม่เก่าเนาะพี่น้องอันนี้เป็นมะม่วงมีแต่ทรายทานนะคะมะม่วงทรายทานคนเดียวไม่มีใครทานด้วย แอปเปิลวันนี้แจ็คพอตมากจ้ะพี่น้องจ้า หนึ่งลูกที่มีรอยช้ำ ทรายซื้อมาส่วนใหญ่เลยเนาะค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยโดนแบบนี้วันแรกนะจ๊ะแต่ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวก็เอามาปาดกินนะพี่น้อง นี่แหละจัดไปตามนั่นแหละพี่น้องไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะคะ <laughs> ให้รู้แค่ว่าอันไหนอันเก่าทานอันเก่าให้มันหมดก่อนเนาะส่วนใหญ่ก็จะอันเก่าก็จะอยู่ข้างบนนะจ๊ะ นี่แหละ จัดไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นต้นผลไม้จ้ะ <laughs> สำหรับทรายนะพี่น้อง ใครอยากทานก็หยิบทานเลยมาสอยทานเลยจ้ะ ส้มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคุณย่าทานนะคะวันละหนึ่งลูกเพื่อให้ ขับถ่ายดีเนาะ น้องมะลีก็จะเป็นกล้วยกับแอปเปิลพ่อไม้ก็จะเป็นกล้วยนี่แหละจ้ะเสร็จแล้วต้นผลไม้ของเรา ใครอยากทานก็มาทานองุ่นกับสตรอเบอรี่ก็ซื้อจากจากแต่ไม่ใช่จากห้างนี้เนาะจะแช่ตู้เย็นค่ะถ้าองุ่นกับสตรอเบอรี่ผลไม้พวกนี้ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นแบบนี้แหละจ้ะโอเคค่ะบ๊ายบาย